เสียงจากใต้เตียง นาโอเด็กสาวมัธยมปลายอาศัยอยู่กับพ่อแม่ในบ้านไม้สองชั้นแบบญี่ปุ่น เธอเป็นคนชอบฟังเพลงมากขนาดใส่หูฟังนอนทุกคืน เพื่อกลบเสียงลมเสียงฝนและความเงียบที่น่ากลัว ทุกคืนเธอจะเปิดเพลงเบาๆแล้วหลับไปอย่างสบาย จนกระทั่งคืนหนึ่ง หูฟังข้างขวาดับไปเฉยๆ แต่เธอยังใส่ไว้ตามปกติ คืนแรกที่มันเริ่ม ในตอนตีสองของคืนนั้น ระหว่างที่นาโอะหลับหลับตื่นตื่น เธอได้ยินเสียงจากหูฟังข้างขวา เสียงกระซิบแผ่วเบา เสียงที่ไม่ใช่เพลงที่เธอเปิดไว้ เสียงผู้หญิงพูดว่า
ขยับหน่อยสิ ฉันมองเธอไม่ถนัด
เธอสะดุ้งรีบถอดหูฟัง และแน่ใจว่าไม่ได้ฝัน วันต่อมา นาโอะพยายามคิดว่าอาจเป็นคลื่นแทรกจากสถานีวิทยุ หรือเสียงหลอนในหัว แต่พอคืนถัดไปมาถึง เสียงนั้นก็กลับมาอีกครั้ง คราวนี้เสียงนั้นไม่ได้กระซิบแต่ถามช้าๆชัดเจนว่า
เมื่อคืนเธอได้ยินฉันแล้วใช่ไหม
นาโอโยนหูฟังทิ้งทันที และคืนต่อมาเธอไม่ใส่หูฟังนอนอีกเลย เสียงที่มาจากใต้เตียง คืนนั้นเป็นคืนแรกในรอบหลายปี ที่นาโอนอนโดยไม่ได้ใส่หูฟัง และสิ่งที่เธอไม่อยากเชื่อก็เกิดขึ้น เวลาประมาณตีสาม เธอได้ยินเสียงเล็บขูดพื้น ใต้เตียงของเธอเอง แล้วเสียงกระซิบแผ่วเบาก็ดังขึ้นจากใต้เตียง
ขอบใจนะ ที่ถอดหูฟัง คราวนี้ฉันขึ้นไปหาเธอได้แล้ว
ตอนจบที่ไม่มีเสียง เช้าวันรุ่งขึ้น แม่ของนาโอะเปิดประตูเข้าห้องลูกสาว ทุกอย่างในห้องดูเหมือนเดิม ยกเว้นเตียงที่มีคราบลากยาวจากพื้นไปถึงปลายเตียง เหมือนอะไรบางอย่างถูกลากลงไปข้างใต้ ไม่มีร่างของนาโอะแต่สิ่งเดียวที่วางอยู่บนหมอนคือ หูฟังข้างขวา และมันเปิดอยู่ มีเสียงผู้หญิงพูดซ้ำๆว่า
เงียบจังเลยคืนนี้ ไม่อยากฟังฉันแล้วเหรอ?